ยังพอไป
ใส่น้อสาวไทยแลนด์สาวไทยแลนด์
เลิศอะขนลุกอะจริงๆขนลุกอ้าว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  สวัสดีครับคุณผู้ชม เวลานี้เรากำลังจะเดินทางไปดูเสียงอิสานที่วัดพยอมจังหวัดอยุธยานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ที่เขาบอกว่าสิบ สิบ สิบ สิบเนี่ยเป็นจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหน้างานเลยนะครับ ไป ตอนนี้เราถึงหน้าเวทีกันแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็โอ้โหบรรยากาศโคตรสุดยอดมากๆจริง ๆ ก็คือ รถมาแบบคนเยอะมากขนาดเราเพิ่งถึงตอนนี้นะ แล้วคิดดูว่าตอนดึกจะขนาดไหนเราไปดูภายในงานกันครับไป
ตั้งไว้รอรางวัลใหญ่ มาปกป้องมิตรหมอแคนมาอยู่น้ำแม่หมอลำให้คนคำสุขสำราญ อยู่น้ำกันตลอด มาแล้วเด้อเสียงอิสานมาแล้วเด้อ ตัวเสียงอิสาน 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 บอกใจสิ้นหวัง ให้มีพลังก้าวไป โอบกอดทำเอาไว้ ให้มีแรงไปแรงไป รวมคนศาสตร์และศิลป์ ให้เสียงพิณแคนขับขานไม่โลกรู้และจดจาน อีสานบ่มีวันตาย
ล่าสุดตอนนี้คือฝนตกเลยนะครับ แต่ว่าตกไม่แรงเท่าไหร่ นะฮะแต่คนก็ยังรอดูตอนนี้รอก็คือกางร่มมากแล้วก็เนี่ยอย่างผมเนี่ย เฮ้ยโลดอะขนลุกอะจริงๆขนลุกอ้าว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 
เอาเสือขย้าไปใส่ เอามึงเก่ามาอยู่มึงเก่ามาอ่ะ โอ้ยแล้ว ไม่ได้จะถอดเสื้อให้ใส่
ความหักความแพงจากพี่น้องยังอยู่กับเสียงอิสานเท่าสุขุสุขคนครับพี่พี่พี่น้องบ่หนีเฮากับบ่หนี พี่น้องบ่ย่านฝนเฮากับบ่ย่านฝนคือกันครับผม อยู่นี่ล่ะ เมาน้ำแน่ เด้อตาหวาน มากอดแนบเลย ขอรับประทานโลกวงงาน ดังประสงค์ ในใจ อาพ่อพยาฝนลุกขึ้นมัวนักกันครับพี่น้อง
มักคนเมาเหล้าสาวหนองคายรักสลายดอกไฟบานเตือนลำเปล่าจดหมายสามซองเด้ออาจารย์
ผู้ที่กินในอาหารได้แต่เพียงที่น้องมาขอ ผมคนรักและผู้หญิงชอบเขาเฮ้ย คอยคิดเบาๆเรามานั่งสองคน ใครจะว่าให้คนตัวหน้ามน เราไม่สนสองคนเอามาโอนไม่ว่าดอก
เจอ นอนกลางบ้านมันก็ยังระเมอถ้าหาไม่เจอจะต้องตายแน่ อยากลองแต่ยี่สิบเมตร
กัน สะไพตะวันคู่ควรคนรวย สวยคือไอ้สิขอไปตะวันสวยคือไอ้สิขอไปตะวันเกิดจะนั่งกูแม่คนแก่แค่ร้อนพ่อไม่น้องก็หวังเบิ่งสักสีรองแต่แฟนคนดีพี่ก็ดีไปด้วยคนสลายาอะไรน้องพี่คนสลายาอะไรน้องพี่ถือว่าได้สติคนปีว่าลายน้องหักไอ้ก็มูอยู่คือกันคอยความสัมพันธ์กันจะน้องอย่าร้องไห้เลยคนดีรับจากวันนี้เราพี่น้องกัน อยากให้เขารู้เท่าทันอยู่เถิดจังหวัดอย่ามีน้ำตาจงทำหน้าที่เจ้าสาวเจ้ามาเขาสุขีหลังลา ที่จึงทำงานตามยอมจากมาไม่มาขวาง ตั้งไปเสียใจเราคนตั้งไปเสียใจเอาไปกันดีแล้วครับเธอไปประทับหัวใจ
ไม่รู้ต้องทำไงต่อแค่เรามันรู้ไม่หลอกอยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวจะทำเป็นเจ็บหลอกอะไรก็ไม่เคยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักจำเพราะอารมณ์
ยังคอยตาม
ใส่น้อสาวไทยแลนด์สาวไทยแลนด์
รอ คอยอายกลับมา ทั่วไปข้าประเทศต่าง ขายแรงงานรับจ้างอยู่ทางบุญเป็นทางแดน แม่ลำบากอยากเป็นให้อายคอยน้อง ให้อภัยมันอยากออง น้องรออาย บ่ได้นี้สัญญา มี โอ้ยเนื้อ โอ้ยน้อง ละนา เอาถือ โอ้นกจ้า เสียงร้องมาเจ้าจง สุขใจ รู้หรือเปล่าใครเหงาเพียงใดนกจ้าก็คงสุขใจ รู้บ้างไหมคอยเหงาเศร้าสวง นกหลงรัก ฟังฝันที่เคยพอมีคนรักของข้าอยู่ไหน ทำไมไม่มาร่วมบินข้าสิ้นหวังกำลังใจ
ด่วนด่วนด่วนรักจะกลัวเสียแล้วคาดหวังพังแพลวมาแล้วหัวใจว้าวุ่นแบบเดินผิดทางหลายครั้งเมื่อยังวัยรุ่นรักรักของหวานละมุนหากคุณคิดก่อนจะมารักอย่าด่วนรักนักฉันรอใจคุณฉันเองไม่เวียนเปลี่ยนหมุนหากคุณมันรักผูกพัน แน่ใจคุณแล้วเรื่องแล้วนั้นฉันไม่หวั่นหากคุณซื่อตรงคงงั้นแล้วมารักกัน ทันที ตัดไม่ขาดเพราะโซ่สวัสดผูกพันยามคุณยิ้มย่องกับฉันเท่านั้นก็สุขใจแล้ว ไปฝันเสียจนเลิกแล้วคิดไปแล้วหัวใจแป้วรักไม่มีแววจีรังคุณมีอย่างไรหัวใจฉันจึงคอยเมื่อหรือว่าฉันหลงรักเธอคงเธอสิ้นหวัง แม้ไม่รักก็อย่าทำเป็นเกลียดฉันสักวันคุณคงรู้บ้างว่ายังมีฉัน คอย
เสียงเสียงเสียง อย่าแผ่วอย่าแผ่ว ออกแรง เสียงดังหน้าแดงแรงไม่ออก
บ่ทิ้งทอดทิ้งลืมง่าย น้ำใส น้ำใจหักคุณ นี่ละน้อง ใจดำและคำว่าแพ้เป็น ใจ
ขอพี่น้องมีความสุขเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ